สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องนิยายเสียงจีนฟังเพลินขอบคุณที่ทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง ตอนนี้สามารถสมัครสมาชิกหรือส่ง Super Thanks เพื่อเป็นการสนับสนุนกำลังใจให้แอดมินได้แล้วนะคะ ตอนที่ 25 เงามืดคืบคลาน หลังจากการลอบทำร้ายในจวนเสนาบดีซ้ายและความพยายามวางยาพิษท่านฮูหยินใหญ่กลุ่มอำนาจมืดก็ยิ่งตระหนักว่าการสืบสวนขององค์ชายสามและหลิวเหมยกำลังรุกคืบเข้ามาใกล้ความจริงมากเกินไปแล้วพวกเขาไม่สามารถปล่อยให้เรื่องดำเนินต่อไปได้และตัดสินใจที่จะใช้มาตรการที่รุนแรงและซับซ้อนยิ่งขึ้นเพื่อกำจัดจางซินให้พ้นทางเพราะเธอคือหัวใจสำคัญในการคลี่คลายเงื่อนงำทั้งหมด เช้าวันหนึ่งที่จวนเสนาบดีซ้ายอากาศแจ่มใสกว่าทุกวันแสงแดดยามเช้าสาดส่องเข้ามาในห้องของหลิวเหมยอย่างอบอุ่นจางซินกำลังนั่งอ่านบันทึกที่องค์ชายสามส่งมาให้เมื่อคืนก่อนซึ่งเป็นข้อมูลลับเกี่ยวกับสนมหลินและขุนนางบางคนที่มีความเกี่ยวข้องกับเสนาบดีฝ่ายในเธอจดจ่อกับการวิเคราะห์จนไม่ได้สังเกตสิ่งผิดปกติใดๆจนกระทั่ง คุณหนูเจ้าขาเสียงซื่อเจียร้องเรียกอย่างตื่นตระหนกจากด้านนอกห้องมีแขกมาขอพบเจ้าค่ะเป็นนางกำนัลจากวังหลวง จางซินขมวดคิ้วนางกำนัลจากวังหลวง โดยปกติแล้วหากเป็นเรื่องสำคัญองค์ชายสามจะส่งขันทีคนสนิทมาแจ้งข่าวหรือไม่ก็เป็นองครักษ์เงาที่มาปรากฏตัวอย่างเงียบเชียบการที่นางกำนัลมาพบเช่นนี้ดูผิดปกติเธอเหลือบมององครักษ์ไปที่ยืนนิ่งอยู่หน้าประตูห้ององครักษ์ไปพยักหน้าเล็กน้อยให้จางซินรับรู้ว่าเขาก็รู้สึกถึงความผิดปกติเช่นกัน ให้เข้ามาจางซินกล่าวเสียงเรียบพยายามรักษาสีหน้าให้เป็นปกติ นางกำนัลสองคนก้าวเข้ามาในห้อง นางหนึ่งสวมชุดผ้าไหมสีอ่อนหน้าตาเรียบร้อยแต่อีกนางหนึ่งสวมชุดสีเข้มกว่ามีท่าทีเย็นชาและสายตาที่จับจ้องมาที่จางซินอย่างประเมินนางกำนัลชุดเข้มผู้นั้นโค้งคำนับอย่างลวกๆทูลคุณหนูหลิวท่านสนมหลินมีรับสั่งให้หม่อมฉันมาเชิญคุณหนูไปยังตำหนักซ่อนจันเพคะท่านสนมหลินมีเรื่องสำคัญจะปรึกษาหารือด้วย จางซินเลิกคิ้วเล็กน้อยสนมหลินนางมีเรื่องใดจะปรึกษาข้าหรือเธอจดจำได้ว่าสนมหลินคือหนึ่งในผู้ต้องสงสัยคนสำคัญที่เธอเพิ่งส่งรายงานถึงองค์ชายสามไปเมื่อคืน เป็นเรื่องเกี่ยวกับคดีองค์หญิงหลิงหลงเพคะท่านสนมหลินเห็นว่าคุณหนูมีความเฉลียวฉลาดจึงอยากจะขอคำปรึกษาบางประการนางกำนัลตอบด้วยรอยยิ้มจืดชืด จางซินรู้ทันทีว่านี่คือกลลวงชัดๆการที่สนมหลินเรียกเธอไปพบอย่างเปิดเผยเช่นนี้ทั้งที่ปกติไม่เคยมีความสัมพันธ์กันยิ่งตอกย้ำความสงสัยเธอเหลือบมององครักษ์ไปอีกครั้งองครักษ์ไปส่ายหน้าเล็กน้อยเป็นสัญญาณว่าไม่ควรไป แต่จางซินก็รู้ว่าหากเธอปฏิเสธอาจถูกกล่าวหาว่าขัดขืนคำสั่งของสนมคนโปรดหรือซ่อนเร้นความจริงซึ่งจะทำให้สถานการณ์ของเธอเลวร้ายลงไปอีก เธอต้องเผชิญหน้ากับมันข้าเข้าใจแล้วเช่นนั้นข้าจะไป คุณหนูเจ้าขาอย่าไปเลยนะเจ้าคะซื่อเจียร้องขอด้วยความเป็นห่วง จางซินลูบมือซื่อเจียเบาๆไม่ต้องกังวลซื่อเจียข้าจะระวังตัวการเดินทางไปยังตำหนักซ่อนจันทร์ครั้งนี้แตกต่างจากครั้งก่อนอย่างสิ้นเชิงครั้งนี้ไม่มีเกี้ยวรับส่งมีเพียงนางกำนัลสองคนเดินนำหน้าและองครักษ์เงาสองนายที่แฝงตัวคุ้มกันอยู่ห่างๆตลอดทางจางซินพยายามสังเกตสิ่งรอบตัวอย่างละเอียดจดจำเส้นทางและมองหาสิ่งผิดปกติที่อาจเป็นกับดัก เมื่อไปถึงตำหนักซ่อนจันทร์บรรยากาศเงียบสงัดราวกับป่าช้าไม่มีเสียงดนตรีหรือเสียงหัวเราะใดๆมีเพียงกลิ่นหอมฉุนของธูปหอมที่ลอยอวนอยู่ในอากาศจางซินรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แผ่ซ่านเข้ามาในกระดูกแม้จะเป็นช่วงกลางวันแสกๆท่านสนมหลินรออยู่ในห้องโถงเพคะนางกำนัลชุดเข้มกล่าวก่อนจะผลักบานประตูห้องโถงให้เปิดออก เมื่อก้าวเข้าไปในห้องโถงใหญ่จางซินต้องตกตะลึงสนมหลินนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้แกะสลักอย่างสง่างามแต่รอบกายของนางมีชายฉกรรจ์ชุดดำนับสิบคนยืนรายล้อมพร้อมด้วยอาวุธในมือใบหน้าของสนมหลินเต็มไปด้วยรอยยิ้มเหี้ยมเกรียมยินดีต้อนรับสู่กับดักของข้าหลิวเหมย ท่านสนมหลินท่านหมายความว่าอย่างไรจางซินพยายามรักษาน้ำเสียงให้สงบแม้ในใจจะเต้นระรัวด้วยความตกใจ เจ้าก็รู้ดีอยู่แล้วนี่ว่าเจ้ากำลังทำอะไรอยู่สนมหลินหัวเราะเย้ยหยันเจ้ากำลังพยายามเปิดโปงความลับของข้าเจ้าคิดหรือว่าข้าจะยอมให้เจ้าทำเช่นนั้นได้ง่ายๆอย่างนั้นหรือ ความจริงไม่สามารถถูกปกปิดได้ตลอดไปเพคะท่านสนมจางซินตอบอย่างไม่เกรงกลัวความผิดที่ท่านก่อไว้จะต้องถูกเปิดเผย ปากกล้านักสนมลินตวาดลั่นจับตัวนางไว้อย่าให้หลิวเหมยผู้นี้ได้มีโอกาสพูดจาเหลวไหลอีก ชายฉกรรจ์ชุดดำกรูกันเข้ามาหาจางซินอย่างรวดเร็วพร้อมกับชักอาวุธออกมาจากแขนเสื้อแสงจากคมมีดสะท้อนเข้าตาจางซินอย่างน่ากลัวซื่อเจียร้องกรีดด้วยความตกใจและพยายามเข้ามายืนขวางหน้าจางซินไว้ แต่ก่อนที่ชายฉกรรจ์คนใดจะเข้าถึงตัวจางซินได้องครักษ์เงาสองนายที่แฝงตัวอยู่ก็ปรากฏตัวขึ้นจากเงามืดพวกเขาเคลื่อนไหวราวกับสายลมพุ่งเข้าปะทะกับชายฉกรรจ์ชุดดำอย่างรวดเร็วเสียงอาวุธกระทบกันดังสนั่นไปทั่วห้องโถงการต่อสู้เกิดขึ้นอย่างดุเดือดและรวดเร็วองครักษ์เงาขององค์ชายสามมีฝีมือเหนือกว่าชายฉกรรจ์เหล่านั้นมากไม่นานนักพวกเขาก็ถูกจัดการลงอย่างง่ายดายแต่ชายฉกรรจ์อีกหลายคนก็ปรากฏตัวออกมาจากประตูอีกบานบ่งบอกว่าสนมหลินเตรียมการมาเป็นอย่างดี จางซินรู้ว่านี่คือการต่อสู้ที่แท้จริงเธอไม่มีอาวุธใดๆนอกจากสติปัญญาและไหวพริบเธอพยายามหลบหลีกการโจมตีของชายฉกรรจ์ขณะเดียวกันก็พยายามสังเกตสิ่งรอบตัวเพื่อหาทางเอาชีวิตรอดเธอเห็นผงสีขาวละเอียดบางอย่างลอยอยู่ในอากาศจางๆซึ่งอาจเป็นยาที่ทำให้หมดสติหรือยาพิษที่ออกฤทธิ์ช้าเธอใช้ผ้าเช็ดหน้าของหลิวเหมยปิดจมูกและปากอย่างรวดเร็ว คุณหนูทางนี้ เสียงองครักษ์ไปตะโกนบอกพร้อมกับชี้ไปยังประตูบานเล็กที่ถูกเปิดออกเล็กน้อยซึ่งน่าจะเป็นทางออกลับ จางซินพยักหน้าเธอรู้ว่าต้องหนีไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุดเธอพุ่งตัวไปทางประตูบานนั้นอย่างรวดเร็ว โดยมีองครักษ์ไปคอยคุ้มกันอยู่ด้านหลังชายฉกรรจ์พยายามไล่ตามแต่ก็ถูกองครักษ์เงาคนอื่นสกัดไว้ ขณะที่วิ่งหนีจังซินก็รู้สึกเจ็บแปลบที่ต้นแขนเธอเหลือบมองเห็นรอยมีดบาดเล็กน้อยแต่ก็ไม่มีเวลาสนใจมากนัก เธอวิ่งตามองครักษ์ไปตามทางเดินลับที่คดเคี้ยวและมืดทึบจนกระทั่งมาถึงทางออกอีกด้านหนึ่งซึ่งเป็นสวนรกร้างแห่งหนึ่งที่อยู่ด้านหลังตำหนักซ่อนจันทร์ องค์ชายสามพวกเขาอยู่ที่นี่เสียงองครักษ์ไปตะโกนบอกเมื่อเห็นเงาร่างขององค์ชายสามหลี่เจิ้นที่กำลังวิ่งเข้ามาพร้อมกับองครักษ์อีกหลายนาย องค์ชายสามเห็นจางซินและรอยบาดแผลที่แขนของเธอใบหน้าของพระองค์ฉายแววกังวลอย่างเห็นได้ชัดพระองค์รีบตรงเข้ามาหาจางซินทันทีเจ้าบาดเจ็บหรือไม่หลิวเหมย หม่อมฉันไม่เป็นไรเพคะองค์ชายสามขอบพระทัยพระองค์ที่มาช่วยหม่อมฉันไว้ทันจางซินตอบแม้จะรู้สึกอ่อนแรงเล็กน้อย องค์ชายสามพยักหน้าเล็กน้อยพระองค์มองไปยังตำหนักซ่อนจันทร์ด้วยสายตาคมกริบพวกมันกล้ามากที่คิดจะทำร้ายเจ้าในวังหลวงเช่นนี้ พวกเขาใช้ยาบางอย่างด้วยเพคะจางซินกล่าวพลางชี้ไปยังผ้าเช็ดหน้าที่ปิดจมูกมีผงสีขาวละเอียดลอยอยู่ในอากาศ องค์ชายสามรีตาลงยาพิษอย่างนั้นหรือพระองค์หันไปสั่งองครักษ์ให้เข้าไปตรวจสอบตำหนักซ่อนจันทร์อย่างละเอียดและจับกุมตัวสนมหลินมาสอบสวนอย่างเข้มงวด การลอบสังหารครั้งนี้แม้จะอันตรายแต่ก็ทิ้งหลักฐานใหม่ไว้ให้จางซินได้วิเคราะห์เมื่อกลับถึงจวนเสนาบดีซ้ายจางซินรีบตรวจสอบรอยบาดแผลที่แขนของเธออย่างละเอียด เธอพบว่ามีคราบผงสีขาวเล็กๆติดอยู่ที่บาดแผลเธอใช้ผ้าสะอาดเช็ดคราบนั้นเก็บไว้และพยายามดมกลิ่นเพื่อวิเคราะห์ชนิดของยาพิษเธอจำได้ว่าเคยอ่านเจอเรื่องยาพิษบางชนิดที่ออกฤทธิ์ช้าในโลกอนาคตซึ่งอาจถูกนำมาใช้ในยุคนี้ได้เธอรู้ว่านี่คือหลักฐานชิ้นสำคัญที่จะเชื่อมโยงสนมหลินเข้ากับแผนการลอบสังหารและเปิดโปงเครือข่ายอำนาจมืดเบื้องหลังเธอ นี่ไม่ใช่แค่ยาพิษธรรมดาแต่เป็นยาที่ออกแบบมาเพื่อไม่ให้จับได้ง่ายๆจางซินพึมพำกับตัวเองจะต้องมีผู้เชี่ยวชาญอยู่เบื้องหลังแน่นอน เธอรีบเขียนรายงานถึงองค์ชายสามทันทีโดยระบุถึงการค้นพบยาพิษชนิดใหม่และลักษณะของมัน พร้อมทั้งเสนอให้องค์ชายสามเร่งสืบสวนสนมหลินและผู้เกี่ยวข้องกับการลอบสังหารอย่างเข้มงวดเพื่อหาตัวผู้ผลิตยาพิษและผู้บงการที่แท้จริง การลอบสังหารที่ล้มเหลวครั้งนี้ยิ่งตอกย้ำความเชื่อใจและความผูกพันระหว่างจางซินและองค์ชายสามการที่องค์ชายสามเข้ามาช่วยเหลือจางซินได้อย่างทันท่วงทีบ่งบอกถึงการทำงานที่รวดเร็วและการให้ความสำคัญต่อความปลอดภัยของเธออย่างสูงสุดจางซินรู้สึกซาบซึ้งในความช่วยเหลือขององค์ชายสามอย่างแท้จริงและรู้ว่าเธอสามารถพึ่งพาเขาได้อย่างหมดใจ เรากำลังเข้าใกล้ความจริงมากขึ้นเรื่อยๆองค์ชายสามกล่าวกับจางซินในวันรุ่งขึ้นเมื่อพระองค์มาเยี่ยมอาการบาดเจ็บของเธอพวกมันเริ่มตื่นตระหนกแล้ว จางซินพยักหน้าเธอรู้ว่ายิ่งพวกเขาเข้าใกล้ความจริงมากเท่าไหร่อันตรายก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นแต่เธอก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมันไม่ว่าอันตรายจะใหญ่หลวงเพียงใดก็ตามเธอจะร่วมมือกับองค์ชายสามเพื่อเปิดโปงความจริงทั้งหมดที่ซ่อนอยู่ภายใต้เงามืดของวังหลวงแห่งนี้และนำความยุติธรรมกลับคืนมาให้ได้ ตอนที่ 26 เกมแห่งการใส่ร้ายป้ายสี หลังจากการลอบสังหารจางซินที่ตำหนักซ่อนจันทร์ล้มเหลวและการที่องค์ชายสามได้ข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับยาพิษชนิดใหม่ที่ใช้ในการพยายามสังหารทำให้กลุ่มอำนาจมืดรู้ตัวว่ากลยุทธ์ที่ใช้เริ่มไม่ได้ผลพวกเขาจึงเปลี่ยนแผนการใหม่หันมาใช้การโจมตีทางจิตวิทยาและการใส่ร้ายป้ายสีในราชสำนักอย่างเปิดเผยมากขึ้นเพื่อทำลายความน่าเชื่อถือของหลิวเหมยและองค์ชายสามในสายตาของฮ่องเต้และเหล่าขุนนาง ไม่กี่วันต่อมาข่าวลือที่เคยเป็นเพียงเสียงกระซิบกระซาบในเงามืดบัดนี้กลับแพร่สะพัดไปทั่ววังหลวงราวกับไฟป่าข่าวลือเหล่านั้นไม่ได้กล่าวหาหลิวเหมยเพียงเรื่องฆาตกรรมองค์หญิงหลิงหลงอีกต่อไปแต่ยังกล่าวหาว่านางเป็นแม่มดที่ใช้มนต์ดำลุ่มหลงองค์ชายสามทำให้พระองค์หลงเชื่อในคำพูดของนางและใช้พระอำนาจไปในทางที่ผิดกล่าวหาขุนนางผู้ภักดีข่าวลือยังถูกแต่งเติมเสริมแต่งให้พิสดารยิ่งขึ้นเช่นกล่าวว่าหลิวเหมยใช้ปิ่นหยกหมดเป็นเครื่องมือในการควบคุมจิตใจขององค์ชายสามหรือเป็นตัวแทนของภูตผีปีศาจที่เข้ามาสร้างคอวอ หามวุ่นวายในราชสำนักข่าวลือเหล่านี้ถูกปล่อยออกมาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ทำให้ประชาชนบางส่วนเริ่มไม่พอใจและไม่ไว้วางใจหลิวเหมยและแม้แต่กับองค์ชายสามเอง ที่จวนเสนาบดีซ้ายซื่อเจียวิ่งหน้าตื่นเข้ามาในห้องของจางซินใบหน้าของนางซีดเผือดด้วยความหวาดกลัวคุณหนูเจ้าขาแย่แล้วเจ้าค่ะข่าวลือในวังตอนนี้แพร่กระจายไปไกลมากพวกเขาบอกว่าคุณหนูเป็นแม่มดเป็นภูตผีที่เข้าสิงร่างมนุษย์ จางซินขมวดคิ้วเธอรู้ทันทีว่านี่คือกลยุทธ์ที่กลุ่มอำนาจมืดใช้เพื่อโจมตีเธอโดยตรงการใช้เรื่องเหนือธรรมชาติและไสยศาสตร์เพื่อทำลายความน่าเชื่อถือในยุคที่ผู้คนยังคงเชื่อในสิ่งเหล่านั้นเป็นวิธีที่ได้ผลอย่างยิ่งเธอรู้ว่านี่คือการต่อสู้ที่ยากยิ่งกว่าการสืบหาหลักฐานทางกายภาพเพราะมันเกี่ยวข้องกับความเชื่อและความรู้สึกของผู้คน พวกเขาต้องการให้ฮ่องเต้ไม่เชื่อในตัวข้าและในตัวองค์ชายสามจางซินพึมพำกับตัวเองพวกเขาต้องการให้เราถูกโดดเดี่ยว ในขณะเดียวกันที่ท้องพระโรงองค์ชายสามหลี่เจิ้นกำลังเผชิญหน้ากับแรงกดดันมหาศาลฮ่องเต้ประทับนั่งบนบัลลังก์ด้วยสีหน้าเคร่งขรึมขุนนางใหญ่หลายคนยืนเรียงรายพร้อมด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความไม่พอใจและหวาดระแวงหลี่เจิ้นเจ้าจะอธิบายข่าวลือเหล่านี้ได้อย่างไรฮ่องเต้เอ่ยถามด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความกริ้วประชาชนเริ่มหวาดกลัวและขุนนางก็เริ่มไม่ไว้วางใจเจ้าเจ้ากำลังทำให้ราชสำนักวุ่นวาย องค์ชายสามยังคงสุขุมพระองค์ค้อมกายทำความเคารพทูลฝ่าบาทหม่อมฉันเชื่อว่าข่าวลือเหล่านี้เป็นเพียงแผนการที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากการสืบสวนที่แท้จริงพะยะค่ะหม่อมฉันไม่ได้ถูกหลิวเหมยลุ่มหลงแต่นางมีความสามารถในการวิเคราะห์คดีที่น่าทึ่งหม่อมฉันกำลังใช้ความสามารถของนางในการสืบหาตัวฆาตกรที่แท้จริงและเปิดโปงแผนการที่ซับซ้อนที่อยู่เบื้องหลังคดีนี้พะยะค่ะ เจ้ายังจะกล่าวอ้างเช่นนี้อีกหรือขุนนางใหญ่คนหนึ่งตะโกนขึ้นหญิงผู้นั้นถูกกล่าวหาว่าเป็นฆาตกรและบัดนี้ยังถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มดเจ้ายังจะปกป้องนางอยู่อีกหรือ หม่อมฉันปกป้องความจริงพะยะค่ะองค์ชายสามตอบเสียงหนักแน่นหลักฐานที่หม่อมฉันได้รับจากหลิวเหมยชี้ชัดว่าทั้งหมดเป็นการจัดฉากและผู้ที่อยู่เบื้องหลังไม่ใช่ใครอื่นนอกจากเสนาบดีฝ่ายในพะยะค่ะ คำกล่าวขององค์ชายสามทำให้ท้องพระโรงเงียบกริบฮ่องเต้และเหล่าขุนนางต่างตกตะลึงกับคำกล่าวอ้างของพระองค์การกล่าวหาเสนาบดีฝ่ายในซึ่งเป็นขุนนางผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในวังเป็นเรื่องที่ไม่มีใครคาดคิด ฮ่องเต้จ้องมององค์ชายสามด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความสงสัยระคนความกริ้วเจ้ามีหลักฐานอันใดมาสนับสนุนคำกล่าวอ้างของเจ้าหลี่เจิ้น นี่คือการต่อสู้ด้วยวาจาและปัญญาที่แท้จริงองค์ชายสามรู้ว่าพระองค์ต้องนำเสนอหลักฐานที่ไม่อาจปฏิเสธได้เพื่อหักล้างข่าวลือและข้อกล่าวหาทั้งหมดพระองค์เริ่มนำเสนอข้อมูลที่จางซินวิเคราะห์มาให้ทั้งหลักฐานจากห้องลับในอุทยานหลวงรายละเอียดของแผนการโค่นล้มราชบัลลังก์และการเชื่อมโยงเสนาบดีฝ่ายในเข้ากับคดีฆาตกรรมองค์หญิงหลิงหลงพระองค์ยังกล่าวถึงยาพิษที่ใช้ในการลอบสังหารจางซินซึ่งเป็นหลักฐานที่บ่งบอกถึงความโหดเหี้ยมของกลุ่มอำนาจมืด และหลักฐานเหล่านี้ล้วนมาจากความสามารถในการวิเคราะห์ของหลิวเหมยพะยะค่ะองค์ชายสามกล่าวเสริมนางไม่ใช่แม่มดแต่นางคือผู้ที่มองเห็นความจริงที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความมืดมิด การนำเสนอหลักฐานขององค์ชายสามทำให้ขุนนางบางคนเริ่มลังเลพวกเขาไม่เคยคิดว่าหลักฐานจะมากมายและชัดเจนถึงเพียงนี้แต่บางคนก็ยังคงปากแข็งและพยายามโต้แย้งโดยอ้างว่าหลักฐานเหล่านั้นอาจถูกจัดฉากขึ้นมา ในขณะเดียวกันที่จวนเสนาบดีซ้ายจางซินกำลังวางแผนการตอบโต้ข่าวลือเธอรู้ว่าการจะหักล้างความเชื่อเรื่องไสยศาสตร์ในยุคนี้เป็นเรื่องยากยิ่งเธอจึงต้องหาวิธีที่ชาญฉลาดและแยบยลเธอตัดสินใจที่จะใช้ความรู้ด้านจิตวิทยาและการแพทย์เบื้องต้นจากโลกอนาคตเพื่อแสดงให้เห็นว่าสิ่งที่ผู้คนเข้าใจผิดว่าเป็นมนต์ดำนั้นแท้จริงแล้วสามารถอธิบายได้ด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์ เธอให้ซื่อเจียหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องราวของแม่มดหรือภูตผีปีศาจที่เคยเกิดขึ้นในอดีตของราชวงศ์ถังเพื่อทำความเข้าใจถึงความเชื่อของผู้คนเธอพบว่าผู้คนในยุคนี้มักจะเชื่อมโยงโรคภัยไข้เจ็บหรือเหตุการณ์ร้ายแรงที่ไม่สามารถอธิบายได้เข้ากับเรื่องเหนือธรรมชาติ จางซินเริ่มวางแผนที่จะใช้การสาธิตเล็กๆน้อยๆเพื่อแสดงให้ผู้คนเห็นว่าสิ่งที่พวกเขาคิดว่าเป็นมนต์ดำนั้นแท้จริงแล้วเป็นเพียงปรากฏการณ์ทางธรรมชาติหรือสามารถอธิบายได้ด้วยเหตุผลเธออาจจะใช้ความรู้เรื่องสมุนไพรบางชนิดที่ทำให้เกิดอาการผิดปกติหรือการใช้แสงและเงาเพื่อสร้างภาพลวงตาเพื่อหักล้างความเชื่อผิดๆเหล่านั้น ในขณะเดียวกันเสนาบดีซ้ายบิดาของหลิวเหมยก็กำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากยิ่งขึ้นเขาถูกกดดันจากทั้งสองฝ่ายเขาเห็นหลักฐานที่องค์ชายสามนำเสนอและเริ่มเชื่อในความบริสุทธิ์ของหลิวเหมยแต่ก็ยังไม่กล้าที่จะเลือกข้างอย่างเปิดเผยเพราะเขากลัวผลกระทบต่อตำแหน่งและชื่อเสียงของตระกูล จางซินตัดสินใจที่จะเข้าหาเสนาบดีซ้ายด้วยตนเองเธอรู้ว่านี่คือโอกาสสุดท้ายที่จะทำให้เขาเชื่อมั่นในตัวเธอและเลือกข้างที่ถูกต้อง ท่านพ่อหม่อมฉันทราบดีว่าท่านกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก จางซินกล่าวกับเสนาบดีซ้ายด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนแต่หนักแน่นแต่ความจริงจะต้องถูกเปิดเผยเพคะท่านจะยอมให้ตระกูลหลิวต้องมัวหมองด้วยชื่อเสียงของการปกป้องฆาตกรหรือจะยืนหยัดเพื่อความยุติธรรมเพคะ เสนาบดีซ้ายมองจางซินด้วยแววตาที่สับสนและหนักใจเขามองเห็นแววตาที่มุ่งมั่นและแข็งแกร่งในตัวบุตรสาวซึ่งแตกต่างจากหลิวเหมยที่อ่อนแอและขี้ขลาดที่เขาเคยรู้จักเขารู้สึกถึงพลังบางอย่างในตัวนางที่ทำให้เขารู้สึกเชื่อมั่นอย่างน่าประหลาด ข้าจะทำเช่นไรได้เล่าเสนาบดีซ้ายเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงอ่อนแรงอำนาจของเสนาบดีฝ่ายในนั้นยิ่งใหญ่เกินกว่าที่ข้าจะต่อกรได้ ท่านไม่ได้อยู่เพียงลำพังเพคะท่านพ่อจางซินตอบองค์ชายสามทรงอยู่เคียงข้างความจริงและหม่อมฉันก็พร้อมที่จะสู้เพื่อความบริสุทธิ์ของหม่อมฉันและเพื่อความยุติธรรมเพคะ คำพูดของจางซินทำให้เสนาบดีซ้ายฉุกคิดเขานิ่งเงียบไปชั่วขณะก่อนจะเงยหน้าขึ้นมองจางซินด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยการตัดสินใจถ้าเช่นนั้นข้าจะเชื่อเจ้าหลิวเหมย การตัดสินใจของเสนาบดีซ้ายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในคดีเขาเริ่มให้ความร่วมมือกับองค์ชายสามและจางซินอย่างลับๆโดยการให้ข้อมูลภายในเกี่ยวกับเสนาบดีฝ่ายในและผู้ร่วมขบวนการซึ่งเป็นข้อมูลที่สำคัญอย่างยิ่งในการเปิดโปงเครือข่ายอำนาจมืด ในขณะเดียวกันที่ท้องพระโรงการต่อสู้ด้วยวาจาก็ยังคงดำเนินต่อไปขุนนางฝ่ายเสนาบดีฝ่ายในพยายามโจมตีองค์ชายสามและหลิวเหมยอย่างต่อเนื่องแต่ด้วยหลักฐานที่องค์ชายสามนำเสนอและการสนับสนุนอย่างลับๆจากเสนาบดีซ้ายทำให้ฮ่องเต้เริ่มลังเลและเริ่มหันมาพิจารณาคำพูดขององค์ชายสามมากขึ้น จางซินรู้ว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการต่อสู้ครั้งใหญ่เธอจะต้องใช้ความรู้ความสามารถทั้งหมดที่มีเพื่อหักล้างข่าวลือและนำความจริงกลับคืนมาสู่ราชสำนักเธอพร้อมแล้วที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่งที่รออยู่เบื้องหน้าไม่ว่าจะเป็นกลลวงการใส่ร้ายป้ายสีหรืออันตรายใดๆเธอจะร่วมมือกับองค์ชายสามเพื่อเปิดโปงความจริงทั้งหมดและนำความยุติธรรมกลับคืนมาให้ได้ ตอนที่ 27 เงามืดในครอบครัว การต่อสู้ด้วยข่าวลือและการใส่ร้ายป้ายสีในวังหลวงทวีความรุนแรงขึ้นทุกขณะแม้ว่าองค์ชายสามจะพยายามหักล้างข้อกล่าวหาด้วยหลักฐานและเหตุผลแต่เรื่องราวเหนือธรรมชาติเกี่ยวกับแม่มดหลิวเหมยก็ยังคงฝังรากลึกในจิตใจของผู้คนจำนวนมากจางซินรู้ดีว่าการจะเอาชนะความเชื่อที่ฝังแน่นมานานนับร้อยปีนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เธอก็ไม่ยอมแพ้เพราะการต่อสู้ครั้งนี้ไม่ได้มีแค่ชีวิตของเธอเป็นเดิมพันแต่ยังรวมถึงอนาคตของราชวงศ์และความยุติธรรมที่แท้จริง ในขณะที่วังหลวงกำลังปั่นป่วนด้วยข่าวลือและการแข่งแย่งชิงอำนาจความตึงเครียดภายในจวนเสนาบดีซ้ายก็ปะทุขึ้นเช่นกันเสนาบดีซ้ายผู้เป็นบิดาของหลิวเหมยถูกบีบคั้นจากทั้งสองฝ่ายอย่างหนักหน่วงเขาถูกขุนนางคนอื่นๆกล่าวหาว่าไม่สามารถควบคุมบุตรสาวได้และการที่บุตรสาวทั้งสองคนถูกจับกุมในคดีร้ายแรงทำให้ชื่อเสียงของตระกูลหลิวต้องมัวหมองอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเสนาบดีซ้ายรู้สึกทุกข์ใจอย่างยิ่งใบหน้าของเขาดูแก่ลงไปมากในเวลาเพียงไม่กี่วันแววตาเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าและความกังวลเขาหลีกเลี่ยงที่จะสบตากับจางซินและมักจะใช้เวลาอยู่เพียงลำพังในห้องหนังสือมากกว่าแต่ก่อนจางซินรู้ดีว่านี่คือสัญญาณของความกดดันที่เขากำลังเผชิญอยู่ ส่วนท่านฮูหยินใหญ่มารดาของคุณหนูใหญ่หลิวหลังจากที่ถูกจับกุมและสอบสวน นางก็ถูกกักบริเวณอยู่ในตำหนักของนางเองแม้จะได้รับการปล่อยตัวจากการถูกคุมขังในตำหนักองค์ชายสามแต่การที่บุตรสาวคนโปรดถูกเปิดโปงว่าเป็นผู้บงการร่วมในแผนการร้ายทำให้ท่านฮูหยินใหญ่รู้สึกอับอายและโกรธแค้นอย่างที่สุด นางพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อปกป้องตนเองและกอบกู้ชื่อเสียงของครอบครัวโดยเฉพาะการพยายามสืบหาว่าใครเป็นผู้ให้ข้อมูลกับองค์ชายสามและหลิวเหมยรู้ความลับเหล่านั้นได้อย่างไร วันหนึ่งขณะที่จางซินกำลังเดินเล่นในสวนของจวนเสนาบดีซ้ายซึ่งบัดนี้เธอได้รับอนุญาตให้ออกมาเดินได้ภายใต้การคุ้มครองอย่างลับๆขององครักษ์เงาเธอสังเกตเห็นซื่อเจียกำลังพูดคุยกับบ่าวรับใช้อีกคนหนึ่งด้วยน้ำเสียงกระซิบกระซาบใบหน้าของทั้งคู่ดูหวาดกลัวจางซินเดินเข้าไปใกล้ๆเพื่อฟังบทสนทนา ข้าได้ยินว่าท่านฮูหยินใหญ่กำลังพยายามหาทางออกให้กับคุณหนูใหญ่หลิวบ่าวรับใช้คนหนึ่งกล่าวนางยังคงเชื่อว่าคุณหนูใหญ่หลิวถูกปรักปรำและกำลังพยายามหาทางโค่นล้มองค์ชายสามและคุณหนูหลิวเหมย ข้าก็กลัวเหลือเกินซื่อเจียตอบด้วยน้ำเสียงสั่นเครือท่านฮูหยินใหญ่ดูเหมือนจะสูญเสียสติไปแล้วนางไม่ยอมรับความจริงเลย จางซินขมวดคิ้วเธอรู้ทันทีว่าท่านฮูหยินใหญ่ยังคงเป็นภัยคุกคามและอาจจะร่วมมือกับกลุ่มอำนาจมืดเพื่อตอบโต้กลับจางซินจึงตัดสินใจที่จะใช้โอกาสนี้ในการค้นหาเบาะแสเพิ่มเติมจากคนใกล้ชิดในจวนเสนาบดีซ้ายโดยเฉพาะบ่าวไพร่ที่อยู่ใกล้ชิดกับท่านฮูหยินใหญ่และเสนาบดีซ้ายซึ่งอาจรู้เรื่องราวบางอย่างโดยไม่รู้ตัว จางซินเริ่มใช้ทักษะการสังเกตและจิตวิทยาในการสอบถามข้อมูลจากบ่าวไพร่เหล่านั้นเธอไม่ได้สอบปากคำโดยตรงแต่ใช้การพูดคุยทั่วไปการถามถึงชีวิตประจำวันการสังเกตท่าทางสีหน้าและแววตาของพวกเขาเมื่อมีโอกาสเธอจะแทรกคำถามเกี่ยวกับท่านฮูหยินใหญ่เสนาบดีซ้ายหรือแม้แต่คุณหนูใหญ่หลิวอย่างเป็นธรรมชาติเพื่อให้พวกเขาเล่าข้อมูลออกมาโดยไม่รู้ตัว เธอพบว่าบ่าวไพร่บางคนมีความหวาดกลัวเสนาบดีฝ่ายในและผู้มีอำนาจที่เกี่ยวข้องกับเขาพวกเขาเล่าถึงเหตุการณ์แปลกๆที่เคยเกิดขึ้นในจวนเสนาบดีซ้ายเช่นการที่เสนาบดีฝ่ายในมักจะมาเยี่ยมเสนาบดีซ้ายบ่อยครั้งในช่วงก่อนการเสียชีวิตขององค์หญิงหลิงหลงและการสนทนาลับๆที่เกิดขึ้นระหว่างพวกเขาทั้งสองคนบางคนยังเล่าถึงการที่ท่านฮูหยินใหญ่มักจะเก็บตัวเงียบและใช้เวลาอยู่เพียงลำพังในห้องของนางพร้อมทั้งส่งจดหมายลับออกไปภายนอกบ่อยครั้ง ข้อมูลเหล่านี้ทำให้จางซินเริ่มเห็นภาพรวมของเครือข่ายอำนาจมืดในวังหลวงที่ซับซ้อนยิ่งกว่าที่คิดเธอพบว่าเสนาบดีซ้ายอาจไม่ได้เป็นเพียงผู้ถูกบีบคั้นแต่เขาอาจมีส่วนรู้เห็นบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับแผนการร้ายนี้หรืออย่างน้อยก็ถูกใช้เป็นเครื่องมือโดยเสนาบดีฝ่ายใน วันหนึ่งขณะที่จางซินกำลังช่วยซื่อเจียจัดดอกไม้ในห้องรับรองของจวน เธอเห็นเสนาบดีซ้ายเดินผ่านไปด้วยท่าทางที่เหนื่อยล้าและสีหน้าที่เต็มไปด้วยความทุกข์ระทมจางซินตัดสินใจที่จะเข้าหาเขาอีกครั้งเธอรู้ว่านี่คือโอกาสสำคัญที่จะทำให้เขาเลือกข้างที่ถูกต้องและให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ ท่านพ่อหม่อมฉันทราบดีว่าท่านกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากจางซินกล่าวด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนแต่หนักแน่นแต่ความจริงจะต้องถูกเปิดเผยเพคะท่านจะยอมให้ตระกูลหลิวต้องมัวหมองด้วยชื่อเสียงของการปกป้องฆาตกรหรือจะยืนหยัดเพื่อความยุติธรรมเพคะ เสนาบดีซ้ายหยุดชะงักเขามองจางซินด้วยแววตาที่สับสนและหนักใจเจ้าจะให้ข้าทำเช่นไรได้เล่าหลิวเหมยเขาตอบด้วยน้ำเสียงอ่อนแรงอำนาจของเสนาบดีฝ่ายในนั้นยิ่งใหญ่เกินกว่าที่ข้าจะต่อกรได้ ท่านไม่ได้อยู่เพียงลำพังเพคะท่านพ่อจางซินตอบองค์ชายสามทรงอยู่เคียงข้างความจริงและหม่อมฉันก็พร้อมที่จะสู้เพื่อความบริสุทธิ์ของหม่อมฉันและเพื่อความยุติธรรมเพคะท่านไม่ต้องกลัวเลยเพคะเพียงแค่ท่านเลือกที่จะเชื่อในความถูกต้อง คำพูดของจางซินทำให้เสนาบดีซ้ายฉุกคิดเขานิ่งเงียบไปชั่วขณะดวงตาของเขาจับจ้องไปที่ใบหน้าของบุตรสาวซึ่งบัดนี้ฉายแววที่มุ่งมั่นและแข็งแกร่งอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเขารู้สึกถึงพลังบางอย่างในตัวนางที่ทำให้เขารู้สึกเชื่อมั่นอย่างน่าประหลาดราวกับว่าบุตรสาวที่อ่อนแอของเขาได้เติบโตขึ้นเป็นหญิงสาวที่กล้าหาญและชาญฉลาด ข้าจะเชื่อเจ้าหลิวเหมยเสนาบดีซ้ายกล่าวในที่สุดน้ำเสียงของเขาหนักแน่นขึ้นเล็กน้อยข้าจะให้ความร่วมมือกับองค์ชายสามอย่างเต็มที่ขอเพียงเจ้าพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเจ้าและเปิดโปงความจริงทั้งหมด การตัดสินใจของเสนาบดีซ้ายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในคดีเขาเริ่มให้ความร่วมมือกับองค์ชายสามและจางซินอย่างลับๆโดยการให้ข้อมูลภายในเกี่ยวกับเสนาบดีฝ่ายในและผู้ร่วมขบวนการซึ่งเป็นข้อมูลที่สำคัญอย่างยิ่งในการเปิดโปงเครือข่ายอำนาจมืดเขาเปิดเผยถึงการที่เสนาบดีฝ่ายในเคยพยายามชักชวนให้เขาร่วมมือในแผนการโค่นล้มราชบัลลังก์แต่เขาปฏิเสธไปอย่างไรก็ตามเขาก็ไม่กล้าที่จะเปิดโปงเรื่องนี้ต่อฮ่องเต้เพราะกลัวอิทธิพลของเสนาบดีฝ่ายใน เสนาบดีซ้ายยังเปิดเผยถึงความลับเกี่ยวกับท่านฮูหยินใหญ่ท่านฮูหยินใหญ่มีความสัมพันธ์กับสนมหลินและเคยเป็นผู้รับใช้ใกล้ชิดของเสนาบดีฝ่ายในมาก่อนการที่ท่านฮูหยินใหญ่พยายามปกป้องคุณหนูใหญ่หลิวอย่างสุดกำลังนั้นไม่ได้เป็นเพียงเพราะความรักในบุตรสาวเท่านั้นแต่ยังเป็นเพราะนางกลัวว่าหากความจริงถูกเปิดเผยนางก็จะถูกลงโทษเช่นกันเพราะนางรู้เรื่องราวทั้งหมดของแผนการร้ายนี้ ข้อมูลที่ได้รับจากเสนาบดีซ้ายเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับจางซินและองค์ชายสามัญช่วยให้พวกเขาเข้าใจถึงแรงจูงใจเบื้องลึกของกลุ่มอำนาจมืดและวิธีการที่พวกเขาใช้ในการบงการผู้คนจางซินรีบเขียนรายงานลับฉบับใหม่ถึงองค์ชายสามโดยระบุถึงข้อมูลที่ได้รับจากเสนาบดีซ้ายและเสนอแนวทางในการสืบสวนเพิ่มเติมโดยมุ่งเน้นไปที่การเปิดโปงความสัมพันธ์ระหว่างเสนาบดีฝ่ายในกับสนมหลินและการทุจริตในราชสำนัก ในขณะที่การสืบสวนดำเนินไปอย่างรวดเร็วความสัมพันธ์ระหว่างจางซินและองค์ชายสามก็ยิ่งแน่นแฟ้นขึ้นการร่วมมือกันในสถานการณ์อันตรายและการที่ต่างฝ่ายต่างเชื่อมั่นในความสามารถของกันและกันทำให้ความผูกพันของพวกเขาลึกซึ้งยิ่งกว่าคำว่าพันธมิตร จางซินรู้สึกถึงความหวังที่เพิ่มขึ้นในใจเธอรู้ว่าการต่อสู้ครั้งนี้ยังอีกยาวไกลและเต็มไปด้วยอันตรายแต่เธอก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมันไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นจางซินนักนิติวิทยาศาสตร์จากโลกอนาคตจะไม่ยอมแพ้ต่อความมืดมิดในราชวงศ์ถังแห่งนี้เธอจะนำความยุติธรรมกลับคืนมาให้ได้ไม่ว่าจะต้องแลกมาด้วยอะไรก็ตามเธอจะปกป้องหลิวเหมย และนำความสงบสุขกลับคืนมาสู่ราชสำนักแห่งนี้ ตอนนี้สามารถสมัครสมาชิกหรือส่ง Super Thanks เพื่อเป็นการสนับสนุนกำลังใจให้แอดมินได้แล้วนะคะ ขอขอบพระคุณที่ให้การสนับสนุนช่องนิยายเสียงจีนฟังเพลินด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งโปรดติดตาม EP ถัดไป